จังหวัดปทุมธานี พรรคเพื่อไทย จัดทำprimaryโหวตจากสมาชิกเลือกเห็นชอบสรุปผู้สมัคร 8 เขต ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 23 ธันวาคม 2568 ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สาขาพรรคเพื่อไทยจังหวัดปทุมธานี ได้กำหนดจัดประชุมสมาชิกพรรคเพื่อไทย เพื่อขอรับฟังความคิดเห็นและการให้ความเห็นชอบ หรือไม่ให้ความเห็นชอบของรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย โดยมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยจำนวน 141 คนเข้าร่วมโหวตคัดเลือก โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังจากประธานสาขาพรรคเพื่อไทยจังหวัดปทุมธานี ได้เริ่มประกาศรายชื่อผู้ที่สมัครสสทั้ง 8 เขต 8 คน ซึ่งพบว่าการลงเสียงโหวตด้วยวิธีการยกมือเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ซึ่งสมาชิกต่างร่วมยกมือเห็นชอบผู้สมัครทั้ง 8 เขต ครบทั้ง 141 คนที่เป็นสมาชิก โดยมีรายชื่อดังนี้ เขต 1 นายสุรพงษ์ อึ้งอัมพรวิไล เขต 2 นายสุภชัยนบขำ เขต 3 นายภัทรพลทิติภควัฒสกุล เขต 4 นายสุทินนบขำ เขต 5 นายพานุวัฒน์ณระนอง เขต 6 นายอธิวัฒน์สอนเนย เขต 7 นายบุญเริ่มอรชุน เขต 8 นายยงยุทธมั่นบุพชาติ ซึ่งบรรดาผู้ที่สมัครสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดปทุมธานีทั้ง 8 เขต พบว่ามีเพียง 3 เขตที่เคยเป็นที่นั่งเดิมของสสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่เก่า และยังพบอีกว่าเขตตำบลและอำเภอในบางส่วน มีการเปลี่ยนแปลงจากเขตการเลือกตั้งครั้งก่อน ด้านพลตรีจรัสวาดเขียนผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีกล่าวเปิดเผยว่าการจัดการประชุม primary โหวตในครั้งนี้ หรือการเลือกตั้งขั้นต้น คือกระบวนการที่พรรคการเมืองให้สมาชิกพรรคหรือประชาชน แล้วแต่รูปแบบลงคะแนนเสียงเลือกผู้สมัครของพรรคตน เพื่อส่งลงรับเลือกตั้งในระดับประเทศจริง ในการกระจายอำนาจการคัดเลือกผู้สมัครจากกรรมการพรรคสู่สมาชิก เพื่อให้ได้ตัวแทนที่มีความใกล้ชิด และเป็นที่ยอมรับของสมาชิกพรรคมากขึ้น ซึ่งเป็นประชาธิปไตยในพรรคสามารถให้สมาชิกพรรคมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางของการเลือกตั้ง ไม่ใช่แค่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แต่สามารถมีส่วนเกี่ยวข้องในการสรรหาผู้สมัคร เป็นการคัดเลือกผู้สมัครที่มีความสามารถ และเป็นที่ยอมรับเพื่อส่งลงสมัครสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ โดยการจัดในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสามารถสรุปผู้สมัครทั้ง 8 เขตได้ โดยไม่มีเสียงคัดค้านแต่อย่างใด
มีหน้าที่มาสอดส่องดูแล การ วางตัวของ ว่าที่ผู้สมัครสส ทั้ง8เขตของจังหวัดปทุมธานีไม่ว่าท่านจะคิดว่าท่านทำผิดแล้วคนอื่นไม่รู้แต่การเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าทำอะไรไปมันก็จะเข้าข่ายการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาพูดมาคุยมารวมตัวกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติของ สมาชิกหรือเป็นสสที่จะมาพูดคุยกันว่าแนวทางในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเราจะหาเสียงกันอย่างไร แล้วก็ตรงนั้นมีพื้นที่เป็นอย่างไรเราจะทำไงให้ประชาชนเห็นว่าการเลือกตั้ง เป็นสิ่งสำคัญของประชาชนทำไงให้บ้านเมืองเจริญหรือว่าทำไงให้ประชาชนเห็นความสำคัญของพรรค เท่านั้นเองไอ้ primary vote เนี่ยผมยังไม่เข้าไปถึงตรงนั้นเรื่อง primary vote เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าหนึ่ง ท่านมีหน้าที่ให้ประชาชนเลือกท่าน เลือกทั้งพรรคและเลือกทั้ง เขตก็คือเลือกตัวบุคคลเลือกพรรคก็คือเลือกของพรรค สองอย่างใช่ไหมแล้วก็จะมีกฎหมายของประชามติ จะเข้าไปดูได้แค่ไหนเพราะผู้ตรวจการเลือกตั้งของจังหวัดปทุมธานีได้รับการแต่งตั้งตั้งแต่วันที่ 21 เตือนว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กปน ผู้สมัครและกองเชียร์ ก็คือหน้าที่ของ ผู้ตรวจ
สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิมภาพข่าวจังหวัดปทุมธานี ราตรี คูณศรี PP NEWS THAILAND รายงาน